เว็บไซต์ AutoThailand ขอไปท่านเข้าสู่การทดสอบ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ใหม่ Toyota Camry รถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ได้รับความนิยมในบ้านเรา ที่มียอดจำหน่ายอยู่ในระดับต้นๆเลยก็ว่าได้ มาถึงในรุ่นปัจจุบันที่เพิ่งเปิดตัวแนะนำไปเมื่อไม่นานมานี้ ก็ได้รับการออกแบบปรับปรุงในหลายๆจุด โดยเฉพาะในรุ่นนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์บล็อกใหม่ สองจุดศูนย์ ลิตร เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด จะน่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามกันได้เลยครับ สำหรับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี รูปโฉมภายนอกโครงสร้างนั้นจะเหมือนกับรุ่นอื่นๆ จะมีที่แตกต่างในส่วนของกันชนหน้าที่มุมด้านข้างทั้งสอง จะไม่มีไฟมาให้ แต่จะเป็นช่องตะแกรงสีดำแทน ส่วนที่ชัดเจนที่สุดก็คือในรุ่น สองจุด ศูนย์ จี จะมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ ส่วนในรุ่นที่สูงกว่านั้นจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว อีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือจะมีโลโก้ VVT-iW ที่ด้านข้างบริเวณซุ้มล้อหน้า และโลโก้ สองจุด ศูนย์ จี กับโลโก้ D4-S ที่ฝากระโปรงท้าย ส่วนภายในของ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ ออกแบบโดยใช้โทนสีเบจเป็นสีหลัก พร้อมลายไม้สีน้ำตาลดำให้ความหรูหรากว้างขวางทันสมัย มาตรวัดเรือนแสงแบบออปติตอน พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และยังสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องเสียง หน้าจอแสดงข้อมูลต่างๆได้อีกด้วย ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าจะเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมปุ่มดันหลังไฟฟ้าด้านคนขับ ให้ความสุขสบายในการขับขี่ ด้านออปชั่นภายในของ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี เครื่องเสียงจะเป็นแบบ ซี ดี หนึ่ง แผ่น พร้อมลำโพง หก ตำแหน่ง แผงควบคุมระบบแอร์ดีไซน์ใหม่ ที่สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาและอิสระ ทั้งยังมีช่องแอร์ทางด้านหลัง ช่วยกระจายความเย็นได้อย่างทั่วถึง Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี มาพร้อมเครื่องยนต์เทคโนโลยีใหม่ ระบบวาล์วอัจฉริยะ VVT-iW ที่จะมี VVTi ทั้งด้านไอเสียและไอดี พร้อมระบบฉีดน้ำมันแบบใหม่ D4-S รหัส หก เอ อาร์ เอฟ เอส อี แบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ความจุ สองจุด ศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบ มากกว่ารุ่นเดิม ยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันหกร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ซึ่งในรุ่นเดิมนั้นจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด โดยเครื่องยนต์ตัวนี้จะผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรโฟร์ และยังสามารถรองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ ได้อีกด้วย ช่วงทดสอบ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี กับทีมงาน AutoThailand สำหรับความรู้สึกแรกในวันรับรถ ด้วยรูปโฉมที่ดูเรียบๆในแบบซีดานขนาดกลาง แต่สิ่งที่สะดุดตาก็คือ สี Dark Brown Mica Metallic หรือจะเรียกง่ายๆก็ประมาณสีน้ำตาล ที่ทำให้ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี คันนี้ดูหรูหราขึ้นมาเลยทีเดียว เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารก็สัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง ภายในตกแต่งได้อย่างลงตัว เพิ่มความหรูหราด้วยลายไม้สีน้ำตาลดำ ส่วนในบริเวณคอนโซลกลางนั้น เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของโมเดล อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมากันแบบประหยัด ด้านระบบปรับอากาศก็สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้ แต่หน้าตาปุ่มกดจะดูไม่สวยงามเหมือนรุ่นออปชั่นสูงๆ แต่ในเรื่องของความเย็นนั้น รับรองได้เลยว่าระบบปรับอากาศของ Toyota Camry สามารถทำความเย็นได้อย่างรวดเร็ว แม้ในยามที่จอดรถตากแดดนานๆ สำหรับในตำแหน่งผู้ขับขี่นั้น เบาะนั่งให้ความสบาย ตำแหน่งของผู้ขับขี่สามารถหยิบจับอุปกรณ์ ปุ่มการใช้งานต่างๆ ได้อย่างสะดวก ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนั้น ก็มีพื้นที่วางขา พื้นที่เหนือศีรษะมาให้อย่างกว้างขวาง ทั้งยังมีช่องแอร์ด้านหลังช่วยกระจายความเย็นได้อย่างทั่วถึง และในขณะขับขี่ด้วยความเร็วนั้น ถือว่าการเก็บเสียงรบกวนของห้องโดยสารทำได้น่าพอใจ โดยจะเริ่มได้ยินเสียงรบกวนในช่วงความเร็วเกินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับความรู้สึกในการเป็นผู้ขับขี่ทดสอบนั้น ต้องขอบอกเลยว่า แรกเริ่มก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร จะอืดไปหรือเปล่า ที่ต้องมาลากบอดี้ค่อนข้างใหญ่ของ Toyota Camry แต่เมื่อได้มานั่งหลังพวงมาลัย ติดเครื่องยนต์ เข้าเกียร์ เท้าเหยียบที่คันเร่ง ก็สัมผัสได้ถึงพละกำลังของเครื่องยนต์ และการส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ทำได้อย่างนุ่มนวล การเรียกอัตราเร่งถือว่าทำได้ค่อนข้างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าในช่วงออกตัวจะรู้สึกหน่วงๆบ้างเล็กน้อย แต่เมื่อเติมคันเร่งเพิ่มเข้าไป ก็สามารถพาตัวรถพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างทันใจ ส่วนในยามที่ต้องขับขี่ด้วยความเร็วนั้น ก็จะมีการปรับความหนืดเพิ่มขึ้น พวงมาลัยก็ให้ความมั่นใจ เมื่อเข้ามาที่โหมด S เครื่องยนต์ก็สามารถให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างรวดเร็วขึ้น แต่ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ปูดปาดเหมือนพวกเครื่องยนต์ สองจุดห้า หรือ สองจุดห้า ไฮบริด ซึ่งก็ต้องแลกมาด้วยความสิ้นเปลืองที่เพิ่มมากขึ้นบ้าง สำหรับตรงนี้ถ้ามีออปชั่นเพิ่มขึ้นมาเป็น Paddle Shift ก็รับรองว่าจะขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้น อีกเรื่องที่ขอบอกว่าประทับใจก็คือ ระบบช่วงล่างและระบบเบรกของ Toyota Camry สองจุดศูนย์G ที่ในรุ่นนี้ถือว่า Toyota ได้พัฒนาเพิ่มขึ้นไปจากเดิมมาก ทำให้มั่นใจเพิ่มขึ้นในการขับขี่ โดยเฉพาะระบบเบรกที่ถือเป็นจุดด้อยของ Toyota ที่ผ่านมา ในรุ่นนี้ขอบอกเลยว่าทำได้อย่างมั่นใจ เรียกว่าอารมณ์การเบรกใกล้เคียงกับรถยุโรปกันเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้คงต้องไปลองด้วยตัวคุณเอง และอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ Toyota Camry สองจุดศูนย์G การทดลองขับขี่นั้นมีทั้งในเมือง และการขับขี่ในสภาพการจราจรที่ติดขัด และได้มีการทดลองขับขี่นอกเมือง โดยใช้เส้นทางกรุงเทพบางแสนพัทยา ขับไปแวะไปแล้วกลับมายังกรุงเทพ เข็มน้ำมันที่หน้าปัดยังโชว์เกือบครึ่งถัง เรียกว่าทำได้น่าพอใจกันเลยกับรถนั่งขนาดกลางที่ทำได้ขนาดนี้ โดยในช่วงที่ขับขี่นอกเมืองนั้น เราได้ลองจับรอบการทำงานของเครื่องยนต์ โดยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบ ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ส่วนความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น ใช้รอบอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รอบ โดยสามารถทำความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา สิบเอ็ดจุดสาม วินาที ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์G รถยนต์ซีดานขนาดกลางจากค่าย Toyota ด้วยรูปโฉมภายนอกที่เรียบหรูธรรมดาไปสักนิด แต่มาพร้อมเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่สามารถให้การตอบสนองอัตราเร่งได้น่าพอใจ ระบบช่วงล่างนุ่มนวล ระบบเบรกให้ความมั่นใจได้ ทั้งยังมาพร้อมความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ต่ำ เรียกว่าถ้าเน้นสมรรถนะการใช้งานขับขี่แล้ว Toyota Camry สองจุดศูนย์G คันนี้ไม่น่าทำให้ผิดหวังแน่นอน แต่อย่าลืมไปทดสอบขับด้วยตัวคุณเอง และคุณจะพบคำตอบ